สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมเองนูบ ผมเนี่ยแหละนูบของจริงนะครับ เออหรือว่าช่อง GameDee TV นั่นแหละ เย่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 เออ นั่นแหละ ก็วันนี้เรามีเรื่องประหลาดใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่ Roblox ล่มใช่ไหม ซึ่ง Roblox ล่มใช่ไหมถามอย่าถามนะว่าผมเข้าได้ไง ทำคลิปสอนแล้วให้ดูเอา โอเค ก็คือ เราคืออัพซาลอมนั่นเอง เขา จี เอ็ม เอาผลเงาเข้ามา ซึ่งผลเงานี่ก็คือ เราจะเป็นเลยเราจะต้องมีผลฟีนิกซ์เย่เราต้องมีผลฟีนิกซ์ถึงจะทำผลเงาได้ นี่ครับผลฟีนิกซ์ตึ๊บ โหมันจะ lag มากตอนเปิด skill โอเค ผลฟีนิกซ์ก็คือนี่ครับ ผลฟีนิกซ์ ก็คือผลฟีนิกซ์ก็คือผลฟีนิกซ์นั่นแหละ ซึ่งการที่จะทำผลเงาได้ก็ต้องมี skill ตื่นถึง skill V นะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรารีวิวคร่าวๆเลย หนึ่งสองสาม F S skill F ไอ้ skill X เป็นแฮนด์ heal skill C พุ่งเข้าไป ส่วน skill V เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวดู เดี๋ยว V ให้ดูนะ โอเค สาม นี่คือผลเงานะครับ ซึ่งเราคืออัปตาลอมเย่เราคืออัปตาลอมนะครับ ไม่รู้ว่า จี เอ็ม อัปเดตผลเงาเข้ามาหรือเปล่า ตอนนี้มันเซิร์ฟเน่า น่าจะ bug เกิดขึ้น เออ น่าจะเป็น bug เกิดขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วย ก็ใครอยากเข้าเซิร์ฟตอนเซิร์ฟเน่าก็ดูคลิปเลย ผมสอนไปแล้ว โอเค Goodbye นี่คืออัพซาลอมของแท้ ถ้าเราจะจะกลับมาเหมือนเดิมก็กดกดแปลงร่างกลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเคใครอยากกลับก็กลับได้นะครับ โอเค บ๊ายบาย เย่นูขอไปแล้ว
Okay.